สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่สวนเสือศรีราชาครับ ที่นี่มีอะไรให้ดูบ้างครับป๊าป๊า
หลักๆก็เป็นเสือครับสเตทมีเสือนะครับ มีสิงโตนะครับ แล้วก็มีจระเข้นะครับ จุดแรกที่เรามาถึงครับสเตทก็เป็นบ่อจระเข้นะครับ จุดนี้ก็เป็นเขาให้มาดูลูกจระเข้ก่อนนะครับ มา เดี๋ยวป้าจะลองจับมันดูให้นะครับ แต่ว่าอันนี้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าลูกจระเข้เนี่ยเขามัดปากเรียบร้อยแล้วครับงั้นมันกัดเราไม่ได้ นี่ไง เออ แปลกดีเหมือนกันนะหนังมัน เซตลองจับสิครับ
ครับป๊า
อันนี้ปลอดภัยแน่ครับ อ่า ลองดู ลองดู แต่ที่อื่นอย่าไปจับเล่นนะครับ
ครับ
อ่า เซตจับแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตัวด้านบนมันแข็งๆครับป๊าแต่ข้างล่างมันนุ่มๆหยุ่นๆครับป๊า
ไปเซตครับ หลังจากที่เราดูลูกจระเข้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูจระเข้ตัวใหญ่ๆกันครับมา
อู้ตัวใหญ่มากเลยครับป๊านี่พ่อแม่ของจระเข้ตัวน้อยเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสเตทมาเดี๋ยวเราให้อาหารจระเข้กันดีกว่าครับไปนะแต่เวลาให้อาหารนะครับ อย่าโยนอาหารลงไปในน้ำนะครับ เพราะมันจะไม่เห็นเลยครับ ให้โยนบนพื้นครับ ดูสิ
จระเข้มากินแล้ว มากินแล้วครับ
ไปครับสเตทเดี๋ยวเราเดินไปดูเสือดีกว่าครับ
อีกไกลไหมครับป๊าป๊าแดดร้อนจัง
ไม่ไกลแล้วครับเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ถึงแล้วไปไปดูใกล้ๆกันครับ
ตัวใหญ่มากเลยครับป๊ามันจะกินกันเองหรือเปล่าครับ
ไม่กัดกันเองแหละครับ แต่ถ้าเด็กหลุดเข้าไปเรียบร้อย
อู้มันยืนสองขาได้ด้วย เหมือนตัวตลกเลย
แม้พอยืนปุ๊บสูงกว่าคนด้วยเห็นไหมครับ ไปครับสเตทนะแล้วเราไปดูลูกของมันบ้างครับนะเป็นลูกเสือนะครับ ดูสิเหมือนเบบีเลยครับสเตท โหดูเต็ดดูเนี่ยครับ ดูดขวดนมเหมือนเด็กเลยครับเนี่ย อ่าจุดนี้เป็นจุดที่ให้อาหารเสืออีกอันนึงนะครับ เป็นการยิงปืนให้โดนเป้านะครับแล้วอาหารก็จะตกลงไปให้เสือกินนะครับ
เป็นไงบ้างครับปลาจะเท่ไหมครับ
เท่มากเลยครับ
อู้ไม่ แต่ไม่ได้ยิงเองนะครับ พี่เขายิงให้ เด็ดแค่ถือเฉยๆ
ที่นี่ก็เป็นอีกที่นึงนะครับสำหรับคนที่ชอบมาดูสัตว์นะครับเช่นดูเสือดูจระเข้นะครับสามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้นะครับ
สวัสดีสติ๊กก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายไอไอ